ค่ะ
ก็คือเป็นส่วนหนึ่งจาก มติคณะรัฐมนตรีนะคะเนื่องจากว่าทางครม.เนี่ยก็มีการรับทราบเกี่ยวกับผลของการดำเนินงานนะเรื่องของการแก้ไขปัญหา
อืม ค่ะ
หนี้สินของประชาชน
เหรอคะ
นะซึ่งตั้งแต่ปี 64 ถึง 66 นะคะ
ค่ะ
เราไม่ได้เขียนพ.ศ.ผิดนะคะนี่บอกก่อน <laughs> คือเป็นผลการดำเนินงานนะคะที่ผ่านมาว่าเอ๊ะเนี่ยที่เขามีการดำเนินการเรื่องของการแก้หนี้ต่างๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อา
นะคะเนื่องจากว่าต้องบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็มีนโยบายหลักในเรื่องของการแก้หนี้ เห็นไหมปีของการแก้หนี้ปีของการ แก้ความยากจนก็เป็นเรื่องของการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยนะครับก็กลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
อา ใช่ค่ะ
ซึ่งในรอบเนี้ยเขามีการแบบการตรวจอย่างเข้มข้นนะคะว่า
ค่ะ
ให้ตรวจแน่นอนเลยว่าเนี่ยคือคนที่ไม่มีจริงๆนะเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะพบปัญหาว่าอ๋อส่งชื่อคนนี้ไปพอมีรายได้เท่านี้แต่ในความเป็นจริงเขามีรายได้อื่นแต่เขาไม่รายงานนะ
อืม อาค่ะ
ทำให้หลายๆคนที่ควรจะได้สิทธิ์ก็เสียสิทธิ์ไป
อา
นะคะก็เลยปีนี้ก็เลยจะเห็นว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็คือมีการตรวจ
มีการตรวจเข้มมากขึ้น
ละเอียดใช่ค่ะนะนอกจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วอันที่2ก็คือเรื่องของการดูแลกฎหมายหรือว่าการปฏิรูปกฎหมายนะคะอันแรกที่ดิฉันเห็นเนี่ยก็คือดิฉันเคยคุยกับท่านที่ดินก็คือเรื่องของการแก้กฎหมายขายฝาก
อา อ๋อค่ะ
นะคะ
อืม
คือแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของว่า พอขายฝากเสร็จแล้วพอถึงเวลาใช่ไหมคะแล้ว คนที่ถือโฉนดเนี่ยอาจจะเป็นนายทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มาคนนี้อยากสมมติคุณจันทาอยากจะไถ่ถอน
ค่ะ เออ ๆไม่มา อาแต่ว่า
นะ
เนี่ย
ไม่ดิฉันไม่มา
ไม่มา
ดิฉันหยิบไปเลย
ก็คือไม่สามารถไถ่ถอนได้
ใช่เขาก็จะได้ที่ไปเลยคราวนี้ก็มีการแก้ใหม่ว่าเนี่ยหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าจะไถ่ที่แล้วถ้าสมมติดิฉันไม่มาเนี่ยคุณเอาเงินที่
อาใช่
เป็นค่าไถ่ที่แล้วก็ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันจะมีการบวกเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
มาวางไว้ที่สำนักงานที่ดินเลยถ้าภายใน ระยะเวลาที่เขากำหนดเนี่ยยังไม่มาอีก
อืม
ทางที่ดินเนี่ยนะเขาจะออกหนังสือแทนโฉนดให้เลยถือว่าโฉนดอันนั้นตกไปและเนี่ยคือของคุณ
อืม ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เหมือนกับว่า
ก็ ค่ะ
นายทุนหรือว่านายหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะ
ใช่ มากว้านซื้อนะ
กว้านซื้อเอาไปได้
แล้วก็ทำตีมึนไม่มา
ก็ ก็พอถึงเวลานัด ก็คือไม่มาไงไม่มาไม่ว่าง
ไม่มาไม่มาโอ้ใช่
แล้วก็ไม่แจ้ง
ไม่แจ้งด้วย
อา
คราวนี้เราเจ้าของที่ก็ร้อนใจอุตส่าห์เตรียมเงินมาแล้วว่าทำไมไม่ได้
ก็อยากได้คืน เอออุตส่าห์เตรียมเงินมาไถ่คืน
แต่ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะอันนี้กฎหมายนี้อันที่3เนี่ยอันนี้เป็นความร่วมมือของทางกระทรวงมหาดไทยก็คือการแก้ปัญหาความยากจน
อา ค่ะ
แบบตัดเสื้อให้พอดีตัวหรือว่า TP Map
อืม ยังไงอะตัดเสื้อให้พอดีตัว
คือต้อง ดูแล ความยากจนเนี่ยมันมีหลายมิตินะ
อืมค่ะ
ทั้งเรื่องของ1สุขภาพ
สุขภาพเหรอจนทางด้านสุขภาพหมายถึง
บางคนอาจจะ ไม่สามารถเข้าถึงเรื่องของสุขภาพได้
บริการ
บริการต่างๆนะ
ทางสุขภาพทางการแพทย์ได้เนาะ
ค่ะหรือว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่บ้านบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องบ้านนะโอ้โหบ้านดิฉันนะเคยไปออกกับทางจังหวัดนะโอ้โหบางคนบ้านคือเอียงแบบนี้แล้วนะคะคือไม่สามารถที่จะอยู่ได้แล้ว
อา เออ อา ค่ะ ก็คือยังคงต้องอยู่
ต้องอยู่
เพราะว่าเราไม่มีบ้านอื่น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพอโครงการนี้เข้ามา หน่วยงานต่างๆนี่
ใช่ก็มา
คือการดำเนินงานของ TPMAP เนี่ยดิฉันเคยไปร่วมที
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
่อำเภอตะกั่วป่าเนาะ
ค่ะ
ตอนที่จังหวัดมาลงพื้นที่ที่อำเภอตะกั่วป่า
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีการสำรวจก่อนว่า
ต้องสำรวจเนาะ
ในอำเภอตะกั่วป่าเนี่ยมีครอบครัว
ค่ะ
กี่ครัวเรือนที่มีเกณฑ์รายได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วก็สภาพเท่านี้เท่านี้
นี่คือเขาต้องประเมิน 5 อย่างนะ
แล้วเขาก็มีการ แล้วเขาก็มีการแบ่งกันแบ่งงานกันทำหมายถึงว่า
ว่า หน่วยงานนี้
สมมุติว่าเนี่ยมีหน่วยงาน ราชการ
ค่ะ
5หน่วยงานในอำเภอแล้วก็พอดีมีครอบครัวคนยากจนเนี่ยประมาณ15ครัวเรือน
ค่ะ
ก็ หัวหน้าหน่วยงานหรือว่าหน่วยงานนั้นๆเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบ
อืม
คนหนึ่ง1 ต่อ 3ก็หมายถึงว่าสมมุติว่า หน่วยงาน ที่1
ค่ะ
รับผิดชอบ3ครอบครัวหน่วยงานที่2รับผิดชอบ3ครอบครัวเพื่อเหมือนกับว่าตีวงนั้นให้แคบลงนะแทนที่ว่าจะหว่าน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ หวาดหมดเลยเนาะ
ในการดูแลหมดเลยก็ตีวงนั้นให้แคบลง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การดูแลเนี่ยก็จะได้ทั่วถึงกัน
ใช่ค่ะ
นะ เพื่อเป้าหมายสูงสุดก็คือจะได้เข้าไปดูแลจะได้เข้าไปพูดคุยว่าเนี่ยครอบครัวที่1ถึงที่3เนี่ยมีความจนมิติไหนบ้าง
ค่ะ เมื่อกี้เราพูดเรื่องของสุขภาพความเป็นอยู่แล้วอันต่อมาคือเรื่องของการศึกษาอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อุ๊ยจนทางด้านการศึกษายังไงอะ
บางคนไม่สามารถเข้าไปในระบบการศึกษาได้หรือเด็กๆบางคนจะต้องออกมาจากระบบการศึกษาเนื่องจากว่า
ค่ะ อืม
ผู้ปกครอง
ต้องมาช่วยที่บ้าน
ไม่สามารถมีเงินส่งใช่ค่ะอันที่4คือเรื่องของรายได้อันนี้อยู่แล้วนะคะ
เหรอ อืม ค่ะ
อันที่5คือการเข้าถึงบริการภาครัฐ
อ๋อนี่ก็อย่างเช่นในบางพื้นที่นะเหมือนกับเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ชาวมอร์แกนที่อยู่ที่หมู่เกาะสุรินทร์
ค่ะ อืม
ซึ่งยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนแต่เมื่อโครงการนี้มาถึงเขาก็มีการสำรวจแล้วก็
ค่ะ ใช่
มีการทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่ให้กับชาวมอร์แกนที่อยู่เกาะสุรินทร์นะตอนนี้ชาวมอร์แกนที่อยู่เกาะสุรินทร์ก็มีบัตรประชาชนแล้วจ้ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือหนึ่งในส่วนหนึ่งของโครงการที่จะแก้เรื่องของปัญหาหนี้สินแต่ว่ายังไม่หมดนะคะเนื่องจากว่าปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวมีหลายกลุ่มหลายแบบนะคะคราวนี้ก็มีการสรุปว่าที่ผ่านมามีการแก้ไขปัญหาอะไรบ้างนี้เราอาจจะเห็นแล้วก็คือเรื่องของการแก้ไขหนี้สินในกลุ่มต่างๆเช่นกยศ.
ค่ะ ค่ะ อา ใครที่เป็นหนี้และยังไม่สามารถใช้หนี้ได้ก็ไปไกล่เกลี่ยที่ศาล
เอาไปไกล่เกลี่ยให้เรียบร้อยเขามีการนัดไกล่เกลี่ยด้วย
อืม ค่ะ
ทั้งในเรื่องของมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน
อาค่ะ
นะคะที่มีการจัดในแต่ละพื้นที่ภาคแต่ละจังหวัดออนไลน์ก็มีจะให้ธนาคารติดต่อไปคือมีให้พร้อมเลยนะคะหรือว่าเรื่องของการให้สินเชื่อที่สามารถที่จะให้สินเชื่อแบบว่าเราไปทำอาชีพได
ค่ะ ดอก้เบี้ยต่ำ
ถูกต้องนะคะหรือว่าการแก้ไขหนี้สินปัญหาของครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะคะรวมไปถึงมหกรรมรวมใจแก้หนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตไม่รู้จะปิดยังไง
ค่ะ อืม อา
ไปกู้นอกระบบมาปิดแล้วอุ๊ยทำยังไงดีนะคะเขาก็มี
อันนี้เราก็เคยถามเจ้าหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินบัตรเครดิตต่างๆว่าจะ
ค่ะ ค่ะ
แก้ปัญหายังไงเขาก็มีการให้ลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนไปว่า
ยังไงดีเนาะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องแจ้งข้อมูลเราไปว่าเออเนี่ยเรามีบัตร
ค่ะ
เป็นหนี้บัตรนี้เท่าไรอันนี้เท่าไรอันนี้เท่าไรแล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้คำปรึกษาพูดคุยนะคะเพื่อที่
อาใช่ค่ะ
เราจะได้ทำการแก้ไขปัญหาหนี้สินกันต่อไป
ถูกต้องค่ะ
เป็น ลำดับกันไป
ค่ะ
นะ
แล้วในพื้นที่จังหวัดพังงาเนี่ยเขาก็มีการประชุมกันเกือบจะทุกๆ2เดือนเลยเรื่องของการศูนย์ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยนะคะ
อืม
มีการอัปเดตกันตลอดว่าตอนนี้อย่างที่คุณจันทาบอกไปเมื่อกี้
ค่ะ
ทำไปถึงไหนแล้ว
อืม
สรุปแล้วพี่น้องประชาชนได้หรือยังนะ
อืม
มีคุณภาพชีวิตเป็นยังไงบ้างแล้วเขาก็มีการลงข้อมูลนะใน TP Map
อืม
ซึ่งก็จะมีการติดตามกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะในทุกๆ2เดือนเลยที่มีการประชุมนะคะก็จะเห็นว่าคือทุกหน่วยงานเนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยกันกับการแก้ไขปัญหาเรื่องของ
อืม ค่ะ ก็เลยส่งผลให้จังหวัดพังงาเนี่ยก็ติด1ใน5ใช่ไหม
ค่ะ
จังหวัดนำร่องในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจน
อืมค่ะ
นะ ได้รับรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ มาตรการต่างๆนะเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินการดูแลความยากจนต่างๆของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ค่ะ